สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน ครูชื่อครูสุกัญญาอังคณาหรือครูอ๋อยนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ พร้อมที่จะเริ่มเรียนรู้ที่บ้านไปพร้อมกันแล้วหรือยัง หลังจากที่เด็กๆ รับหนังสือและเอกสารประกอบการเรียน Learn at Home by Maryvit ไปแล้ว วันนี้คุณครูจะมาแนะนำกิจกรรมการเรียนของนักเรียนชั้น ป.สาม ถึง ป.หก ตามตารางกิจกรรมดังนี้เลยค่ะ ตารางกิจกรรมจะประกอบด้วย สาม ส่วน หนึ่ง ส่วนหัวกระดาษ สอง กิจวัตรประจำวัน สาม กิจกรรมเรียนรู้ในแต่ละวัน เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่กิจกรรมในส่วนที่หนึ่ง กิจวัตรประจำวัน เริ่มจากหัวข้ออบรมในแต่ละสัปดาห์นะคะ นักเรียนสามารถดูรายการอบรมประจำวันได้ตามนี้เลยค่ะ กิจกรรมนี้คุณครูอยากให้ผู้ปกครองช่วยชี้แนะ และอบรมบุตรหลานของท่านตามหัวข้อในแต่ละสัปดาห์ด้วยค่ะ ลำดับต่อไปครูขอแนะนำการใช้สมุดและอุปกรณ์การเขียนของนักเรียนชั้น ป.สาม ถึง ป.หก ค่ะ การใช้สมุด สมุดที่ใช้จะมีด้วยกันสองเล่มนะคะ เล่มที่หนึ่ง ทหนึ่ง ใช้ในการคัดคำยากภาษาไทย เล่มที่สอง ตัว V ใช้ในการคัดคำศัพท์ในวิชาภาษาอังกฤษ ส่วนการใช้สมุดและการเขียนหน้าปก นักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้ตามนี้เลย สำหรับการเขียนหน้าสมุดคัดคำยากของนักเรียนชั้น ป.สาม หน้าปกมุมบนซ้ายจะเขียนด้วยตัวอักษร ทหนึ่ง จากนั้นให้นักเรียนเขียนสถานที่ ชื่อ ชั้น วิชา ในทหนึ่งให้เขียนชื่อวิชา คัดคำยาก เล่มที่สองคือ สมุดเล่ม V ของนักเรียนชั้น ป.สาม เขียนมุมบนซ้ายเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ V จากนั้นให้นักเรียนเขียนสถานที่ ชื่อ ชั้น และวิชา ให้ใส่คำว่า คัดคำศัพท์ สำหรับนักเรียนชั้น ป.สี่ ถึง หก จะเขียนหน้าปกเหมือนกับน้องๆ ป.สาม แต่สมุดของพี่ๆนั้นจะใช้เป็นสมุดเล่มสีส้มค่ะ ลำดับต่อไปจะพบกับมาสเตอร์วุฒิชัยมาพลที่จะมาแนะนำการคัดศัพท์ คำยาก และกิจกรรมอื่นๆค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาสเตอร์ชื่อ มาสเตอร์วุฒิชัยมาพล หรือมาสเตอร์ตุมตาม วันนี้มาสเตอร์จะมาแนะนำวิธีการคัดคำศัพท์และคำยากของเด็กๆชั้น ป.สาม ถึง ป.หก ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย สำหรับหนังสือ Vocabulary ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษานั้น หน้าปกจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ดังนี้ สำหรับนักเรียนระดับชั้นป สาม หนังสือจะมีหน้าปกสีเขียว ป สี่ จะมีหน้าปกสีฟ้า ป ห้า จะมีหน้าปกสีชมพู และ ป หก จะมีหน้าปกสีเหลือง วิธีการคัดคำศัพท์นั้น นักเรียนจะคัดคำศัพท์ลงในสมุดตัว V โดยนักเรียนระดับชั้นป สาม จะคัดลงไปในสมุดที่มีหน้าปกสีเหลือง นักเรียนระดับชั้นป สี่ ถึง ป หก จะใช้สมุดที่มีหน้าปกสีส้ม อุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียน นักเรียนระดับชั้นป สาม และ ป สี่ จะใช้ดินสอในการเขียน และนักเรียนระดับชั้นป ห้า และ ป หก จะใช้ปากกาหัวแร้ง นักเรียนสามารถดูตัวอย่างและคัดลงสมุดได้เลย แต่นักเรียนจะต้องคัดด้วยตัวบรรจงให้สวยงามด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการคัดคำยากกันนะครับ โดยในการคัดคำยากนั้น ในแต่ละระดับชั้นก็จะมีชีตคำยากที่แตกต่างกันออกไป โดยวิธีการเขียนนั้นก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันกับการเขียน vocabulary เลย นั่นคือ นักเรียนระดับชั้นป สาม จะเขียนลงไปในสมุดที่มีหน้าปกสีเหลือง ส่วนนักเรียนระดับชั้นป สี่ ถึง ป หก จะเขียนลงไปในสมุดที่มีหน้าปกสีส้ม อุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียนนั้นก็เช่นเดียวกันครับ นักเรียนระดับชั้นป สาม และ ป สี่ จะใช้ดินสอในการเขียน นักเรียนระดับชั้นป ห้า และ ป หก จะใช้ปากกาหัวแร้ง ก่อนที่นักเรียนจะคัดนะครับ นักเรียนจะต้องเขียนวันที่และหัวข้อพร้อมจำนวน ที่กึ่งกลางหน้ากระดาษ และลงมือคัดด้วยตัวบรรจงที่สวยงามนะครับ กิจกรรมต่อไปนั่นก็คือการฝึกทักษะคณิตศาสตร์ หรือ Math Skill ในการฝึกทักษะคณิตศาสตร์นี้ เราจะใช้ดินสอและจับเวลาในการทำกิจกรรมนี้ประมาณ ห้า นาที นักเรียนควรเตรียมอุปกรณ์สำหรับจับเวลาให้พร้อมด้วยนะครับ และไม่อนุญาตให้นักเรียนใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณ ทักษะคณิตศาสตร์หรือ Math Skill หนึ่ง ชุดจะมี ห้า ข้อ ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆ ก็ได้ทราบถึงรายละเอียดและขั้นตอนการทำกิจกรรม Learn at Home by Maryvit แล้ว นักเรียนสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนดังกล่าวได้เลย เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย และสุดท้ายมาสเตอร์หวังว่าเด็กๆ จะได้รับความรู้และนำกลับไปทบทวน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสนุกกับการเรียนรู้ที่ทางโรงเรียนได้จัดไว้ให้ หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นักเรียนสามารถติดต่อที่คุณครูประจำชั้น ผ่านช่องทาง ไลน์ อีเมล หรือโทรติดต่อที่คุณครูประจำชั้นโดยตรงตามนามบัตรที่นักเรียนได้รับ ถึงแม้ว่าการเรียนรู้ในรูปแบบ Learn at Home จะเป็นการเรียนรู้รูปแบบใหม่ และดูเหมือนจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่มาสเตอร์เชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะสามารถทำมันออกมาได้เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้มาสเตอร์ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ